And every time we fight for what's wrong and right, we have to open up our eyes and see what's really worth it. And every time we die for something that we find, why do we live in life for something really worth it? Is it really worth it? Is it really worth it?
อ่ากลับมาอีกทีนะเปลี่ยนตัวตัวผู้หญิงนะ นั่นมาถึงก็โดนเล่นเลย อะไรเนี่ยโอ้ มียาอะไรอ่ะ เดี๋ยวเพื่อนช่วยทันนะ ผมมาใช้ก่อน อุ้ยปืนนี้ดีว่ะ ผมคิดว่าปืนนี้น่าช่วยอะไรได้หลายอย่างนะ นี่มันยาพิษหรือเปล่ายายาแก้ยาแก้ผู้ติดเชื้อฮะ ของก่อน เดี๋ยวเป็นนี้ก่อนนะ ลง ไม่ต่อมันเป็น เอาสิ กระสุนหมดแล้วช่วยด้วยเอามาดิ นี่ให้คนปืนบ้าง วิ่งต้องไปแล้วเลยไปอยู่ที่ ยิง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  เอาสิ รู้สึกจะเป็นยานะ ผมไม่มั่นใจในภารกิจของผมนั่นน่ะเอ้ย เออ ยังไงดีเอ้ยหยิกอืม ภารกิจเราจะทำอะไรกันแน่นะ ที่รู้แล้วคือมันยากนั่นเอง นี่ครับเปลี่ยนปุ๊บ ยิงให้แม่งหน่อย แล้วก็ใช้ปืนนี้ทำให้ม่วงตายง่ายขึ้นนะก็ดีอยู่นะเฮ้ยอะไรเนี่ย ติดเชื้อเหรอนายนี่นายติดเชื้อ สอง เฮ้ยผมต้องไปหาที่เพิ่มเรื่องบ้างแล้ว ไม่ได้แล้ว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  ตายตายอย่างนี้ตายตายตาย หลบดิเอ้ยติดเลยเนี่ย โอ้ไม่ไหวไม่ไหว มาอะไรตรงนี้ โอ้ อาตาย เป็นซอมบี้ เรียบร้อยแล้วนะ โอ้ไม่ตายมันหลายหลายรอบเนี่ย เอาไงดีเอ่ย ปลุกหัวแตกไปนอน เอาใหม่นะเอาใหม่ เดินกันเลยอะ ยิงดิเฮ้ยยิงทียิงทีช่วยยิงทีช่วยยิงที เอ้ยแล้วแค่นี้ตีไม่ได้เหรอ ติดละติดติดติดโลกละติดโลกติดโลกละ ผมไม่รู้เอฟเฟกต์ของพวกยาเนี่ยนะฮะ นั่นนั่นยังไม่ช่วยยิงอีก ยังยังไม่ช่วยยิงอีก ไม่เป็นภารกิจนี้นะไม่ว่าภารกิจแอนก็คือ ชิงครับรีบไปให้ไวครับ เออผมนี่ตายแน่นอนละอย่างนี้ผมรู้ภารกิจแล้ว คือ โอเคโอเคไป นี่ไปก่อนนะ เฮ้ยคิดดิเอาเอาโดนโดนโดนจะโดนเล่นอีก สามสาม อ้าว ฮ่าเซ็ง นี่ผมรู้ธุรกิจแล้วผมแล้วนะว่าต้องทำไงบ้าง เสียไม่สนฮะลงไปก่อนเลยฮะ รีบไปรีบไปรีบมาเขารู้สึก โอเค อ่ะโดนอีก ติดอะไรเนี่ยเฮ้ยเออ โอ้โหมาเป็นกระบุง กระบุงนี่คืออะไรไม่รู้นะ พูดไปก่อน <laughs> ยิงมั่วหมดแล้วเนี่ยตอนนี้ ที่ผมก็คือที่ไปแล้วไม่สนใจใครแล้วตอนนี้ วิ่งเลือกระยะสามแล้วไม่พอนะ เริ่มวิ่งแล้วโดนอีก อืออืออือยังจะโดนอีกยังจะโดนอยู่ยังยังติดอยู่ยังติดอยู่อือจะหลุดกดสองแล้ว มันนี้ไปไม่ได้เหรอ อะไรวะ นี่ไปไม่ได้อีกนั่นแหละ อ้อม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  เพื่อนผมจะเป็นไงผมไม่สนใจแล้วนะผมรีบไปแล้วนะ โดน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 เล่นแล้วโดนเล่นแล้วโดนเล่นแล้วโดนเล่นแล้วโอ้ไม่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 กด ลูกฉีกนี่ผมรีบไปเลยเดี๋ยว โอ้เพื่อนผมนี่ตายเป็นมะนาวแล้ว ตายกลายเป็นมะนาวหมดแล้ว
If we happen to see Nikolai again, we should make sure he's taught a lesson.
จุด save checkpoint นะ ผู้ติดเชื้อเต็มเลยไม่สนเว้ยวิ่งอย่างเดียวแล้ว ไปผ่านจุดเมื่อกี้ไม่ได้มันยากแค่ไหนรู้ไหมฮะพวกแก ไม่สนแล้ววิ่งเดียว หลบไป เอ้า น่ะน่ะน่ะเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเอือโดนหม่ำไปหนึ่งที อร่อยจุงเบยเขาบอกนะ ถอยดิเฮ้ย ริก เดี๋ยวจะจบ mission แล้วโอ้หลบไปดิติดติดอะไรเนี่ยฮะ รีบไปเร็วเร็วรีบชิงรีบชิงรีบเข้าไป เออ อะไรเนี่ย ทันปะเนี่ย ทันไหม เข้าทันไหม ไม่ทันนะน่าจะไม่ทัน ไม่ดี ไม่มีใครมาฆ่าเรา เอือหลับไปเองนะ
If they happen to see Nikolai
เฮ้ยโอเคแล้วมาแล้วไปเร็วเร็ว
he's taught a lesson.
วิ่งแล้ววิ่งเดี๋ยววิ่งเดี๋ยวไม่สนใจใคร เจอใครขวางหน้าปาระเบิดใส่อย่างเดียวเลยฮะ ผมนี่น่าจะแพ้แสงอาทิตย์แสง เปิดแฟกอะเปิดแฟกใส่ เอาแฟกไปชิม ออกแฟกเลย รีบไป รีบวิ่งออกไป โอเคครับจบ chapter แบบง่ายๆเลยน่าทำอย่างนี้ตั้งแต่ทีแรกได้ดีนะเกรดดี ดีก็แปลว่าดีนะแปลว่ากูดนั่นเองนะ <laughs> มั่วเวงนะโอ้โหจบซะแล้วนะ พอจบได้ อี พี เท่าไหร่เอ่ยเพิ่มมา โอเคเพิ่มเพิ่มเวลหกแล้วนะตอนนี้ในตัวละครเออเงินห้าซ่าเลยทีเดียวเชียว โอเคมาครับ mission ต่อไป โอ้โหจบจนได้นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่เอ้ย ดูดิเออเนี่ยตัวนี้ที่ผมเล่นนะเดี๋ยวมาดูตัวละครกันไม่ค่อยได้ดูตัวละครเลยนะ ตัวละครที่เล่นกัน
To ash and dust,
เราผมเล่นสายแทงนะ โอเค ดู skill เดี๋ยวค่อยดูนะไว้เจอกันดูเอ้ยดูจริงก่อนลืมเลย ดูดูดู เนี่ยสิ่งที่ผมอยากได้คืออันนี้ เวกเตอร์นั่นเอง ก็ยังไม่ได้เองนะ เราไว้เจอใหม่ part หน้านะ สวัสดีครับ
I'm waking up, I feel it in my bones to make my systems blow. Welcome to the new age, to the new age.